มาแล้วครับ อีกชั้นหนึ่ง
ไปดูเมนูก่อน
เขาปิดจังวะ
ก่อนจะไปดูเมนูก่อนไม่ได้เหรอ
ต้องถามกฎเขาก่อนด้วย เขาไม่กดเอาไว้
ทำกลิ่นแล้วเขานี่อุ้ยทำไมมืดจังอ่ะปิดกันแล้ววะน่ะ
เออ
ทำไมเก่งมาก
ขาวเก
เฮ้ย
แล้วบอกขออะไรไว้
แรงเสียงกูหมดอยู่แล้ว
ไหนๆก็มาแล้ววันเดียว
แสดงนี้ส่งวันนี้แม่โทรจิกตามแล้วแหละ
ไม่ได้อยู่กับแม่
เหรอ
ไม่มีใครเร่ง ไม่มีใคร
อย่างน้อยที่สุดฉัน
เก้าแล้วเก้า มาแล้วครับ แล้วก็มาถึงแล้ว
เดิน
แต่ละคน
สุดท้ายกลับมาที่เดิมนะครับ
สุดท้ายก็มาที่เดิมสุดท้ายเรา
แต่ทั้งวันเนี่ย ในคลิปมีแต่ยักษ์
ไม่น่าได้ถ่ายไม่น่าได้ถ่ายตอนเข้าไปแล้วไอเนี่ย
ตั้งแต่ผมถ่ายไปด้วยนะแล้วแบบโอ้โห
ไม่ถ่าย ไม่ได้ครับไม่ได้ไปตัดต่อไม่ได้ครับไม่ได้ครับเอา
แล้วลุกมาแบบบุบ เดินตรงแบบ
ไม่ได้ครับ
เล่นที่ไหนนะ
ชี้วะลุก ชี้หน้าเลยเหรอ ขออีกเลย
ไม่พวกกูกับน้องไอเนี่ยขับไปอยู่ใช่ไหมแม่งเดินมาเลยเดินปรี่มาเลยจากตรงแบบ
แบบไกลมาก
ไกลอะ เดินตรงมาหาพวกกูอะ
เขาเห็นผมก่อนที่ผมเห็นเขาอะ
แค่ถือ
ใช่
อุ้ย
เปิดอยู่
ผมเคยไปซื้อหนังสือที่เนี่ยไปซื้อของขวัญให้แฟนอะแล้ว
เหรอ
เจอคนคอสเพลย์สวยมาก
เนี่ยแหละที่พี่วัดที่ตอนเช้าพี่มาแล้วมันมีคนเดินเข้ามาข้างหน้าเขาโดนเรียกอ่ะเขาเดินเลยไปแล้วแต่เขาโดนเรียกอ่ะแล้วเขาก็เข้าไป
จริงเหรอ ทำไมโดนเรียกอะ
โอ้โหเยอะ
สลัดเลยเหรอ
เยอะ
คนเยอะเหรอ
นานอยู่จริง
เออ คนเยอะเพื่อน
อันนี้เนี่ยที่เป็นแบบ รีฟิล
คนเยอะ
เนี่ยขายหมดเลย
เออคนเยอะ
เอาไง
เช็คหน้าเช็คหน้า
กินอะไร
คนเยอะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม เอาไงไปไหนกัน แป๊บหนึ่งพี่ <laughs> ยังไงมึงไปไหนกันเอาดีๆ
แล้วแต่พี่อ่ะ
เอาไงเอาไง
ไง
คนเยอะอะ
คำเนี้ยคำว่าแล้วแต่
มันเยอะก็
เอาไงเอาไง
คนเยอะก็จอดอยู่วะรออะไรกิน
โอ้ฟังหายไปไหนวะ
เอา
ดิ
ไม่มึงดูเมนูยังกี่บาท
จะปกติอ่ะจานละ100กับ200
200แต่ไม่จานร้อยดูไหม
ไม่อะถ้าเกิดเป็นพวกน้ำแข็งใสไม่ก็มันพวกจานละ100ไอ้มอสมันก็ไม่ได้กินข้าวอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ต้องสั่งทุกคนเขาได้เข้าไป
ใช่ใช่มันเขาเขียนอยู่
นี่ไงกฎระเบียบ
ไม่เรียน
อย่างน้อยนี่ให้ต้องสั่งอันนี้ไม่ต้อง หนึ่งออเดอร์ต่อ1 ชั่วโมงโอ้มันนานจังอะ
ไม่รวมน้ำเห็นไหม ไม่รวมน้ำดื่มก็ไอ้พวกเนี้ย
อ๋อหมายถึงนั่งในเนี้ย1 ชั่วโมงอะนะ
ใช่
ไม่น่าหมายถึงว่าเขาทำ1 ชั่วโมงใช่ปะ
ไม่1 ชั่วโมงต่อหนึ่งออเดอร์แล้วก็ไม่รวมน้ำ
เอ้ยดูกฎ
ก็คือต้องซื้อพวกเนี้ย
ขาย
เนี่ยเห็นไหม ไม่รวมน้ำนะ
ห้าม
ไม่
ห้ามนายท่านและคุณหนู
เอาสัมผัส
สอบถามได้นะคะ
สั่ง
ถึงแม้ว่าจะไม่สนใจแต่ว่าชุดเมดใส่ฟรีค่ะ
โอ้โห
<laughs>
สนใจเปล่า
ถึงไม่ส
บังคับเพื่อนพี่ใส่ได้ไหม
เป็นแมนใส่ฟรี
แป๊บนะครับผม
ขันกดก่อน ต่างเอ้ยซื้อได้อยู่แล้ว เอ้ยชิว
หรือเปล่าไอ้เหี้ย มีคิวอะไรจ่ายก็ป่วยไอ้เหี้ย
ฮะ
หมดเป็นพันนะ
ไม่ มันไม่รวมน้ำนะมึงดูของราคาเลย
เออมึงสั่งอะไรกิน
ว้าวอย่างเดียวเลย
งั้นน้ำมันก็จ่ายเองถ้าเกิดมันจะซื้อน้ำอะ
มึงจะซื้ออะไร ใช่ใช่อ่ะนอกจากน้ำอะมึงจะซื้ออะไรอ่ะเอายี่เนี่ยคนละอันเหรอ200นะ
เนี่ย
ไอติ่ม ชิวชิว วันนี้เรามาชิวชิว
ได้
relax
แล้วไม่นับเป็นอาหารนะ
ไปแค่นั่ง
ไม่เขาบอกไม่นับน้ำเฉย
อืมแต่อันนี้มันเป็นไอติมไงไม่ใช่น้ำเนี่ย ไหวชิวเพื่อน
ๆอย่าหนักแล้วสัตว์
เนี่ยอันนี้คือน้ำเนี่ยเนี่ยสองหน้านี้เอง
ไม่ไอ้เคียไหนดีวะไอเนี่ยได้ไหมเนี่ย แมวปลาดาว
ได้ ที่กินข้าว
ไอเนี่ย
ข้าวแกงซอสแกงกะหรี่ญี่ปุ่น ฟ้า
จะเข้าจริงเหรอ แป๊บนะครับ น่ารัก
เข้าดิตอนขนาดนี้แล้วไอ้เหี้ย
เพิ่มขนาดนี้
เข้าดิ
ฮะ
เข้าดิ
เข้าไม่เป็นไรแต่กูมันเปลืองเงินมึงด้วยไม่ใช่เหรอ
นี่ นานๆครั้งนี่
เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเปิดได้ไอ้เหี้ย ไม่เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน แม่งมันกี่บาทเพิ่ม200
เท่าไหร่ 239
ก็
ก็พอๆกับ
800
แต่ประมาณ
เอาวิกูดอ่ะ
อืม
240
แต่แค่บาร์บีคิวน่าจะอิ่มกว่า
ประมาณพันกว่า
480 880
น้ำไม่ส่งไม่สั่งเลยนะเฮีย
แค่นั้นแหละ เอาดี
มึงเลี้ยงเกี่ยวเกือบพันเลยนะ
เออมึงจะเลี้ยงที่อะไรขนาดนั้น
แล้วก็ ที่ออก20ก็ได้อะ
20ตังค์กู ธนาคารหมดเอ้ยแบตหมด ไอโฟนตามมึงไง
เออ
มึงอายมึงอายมึงอายกูรู้ มึงอายคน
เออ
บ้านอะไร
มึงอายคนกูรู้
ไม่ผิดแล้วผิดแล้วเมดกับเมดเว้ย
จิ้ม เฮ้ย
เอ้ยเอากดแล้วด้วย
เอ้ยเราอย่างนี้เราสี่คนใช่ไหม
เนี่ยได้เมดอ่ะ
พี่พลได้เมทนั้นเมทหนึ่งแต้ม มา
ไอ้เหี้ย
เมทหนึ่งแต้มแล้ว
อ่ะเดี๋ยวกด
ผมกดตึ๊บ อ๋อ ผมจะมามีก้อนตอนที่มันไม่เสมอกันนะถ้าไม่
โอ้กูไม่ได้อยากไปบาร์บีคอนเลยไหนดูดิ
ปิดปิดปิด
เอาทำไมมันเหลือเมดวะ
เฮ้ยเอาไว้เอาไว้ไอ้นี่เมดเนาะ
โอ้พี่ล็อกเป้าเหรอ
ไอ้นี่เมดไอ้นี่เมด
รอคนออกไหมหรือแบบมันเราจะเสียงดังหรือเปล่า
ไม่ถ้าเกิดมันรอคนออกไม่ได้เขาปิดกี่โมงนี่มันจะ3 ทุ่มแล้วเนาะเพื่อนส่วนใหญ่มันปิด3 ทุ่มกันไม่ใช่เหรอ
เอาไง จะเข้าไปตอนคนเยอะๆเลยเหรอ
เอาใหม่พี่บีบากอนกับเมท
เขาบอกห้ามรบกวนผู้ลูกค้าท่านอื่นด้วย
เขาหมายถึงไอ้นี่เว้ยห้ามรบกวนอ่ะหมายถึง
โอ้โหทำไมกูได้บาร์บีคอนเนี่ย
บาร์บีกอนสองอะ พี่คือแบบ ตัวแบบตัดสินอะ
ไม่ไม่น่าตัดสินเนาะ
ไอ้นี่สั่นหมดแล้วมือ
เฮ้ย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 
ไปเมตร
เมดใช่ปะอ๋อรู้อยู่เมด
ไปเมตร
ในใจมันก็ไปเมทแล้ว เรายืนเราขึ้นมา
เรา
เป็นอะไร นักหนา
ไป
ไม่เอง
ไอ้เหี้ยมึงเลี้ยงเหรอ
เออ
เว้ย แพงนะ
งบคนละเท่าไหร่งบคนละเท่าไหร่
เออคนละเท่าไหร่บอกมา
คนละ200อ่ะ
อ่านอกนั้นถ่ายส่วนเกินเอ้ยนอกนั้นจ่ายส่วนเกิน
เออ
โอเค
ค่อยไปสั่งมาค่อยไปสั่งในโต๊ะไปถ้างั้นอะ
เออเราไปสั่ง
มาครับ นั่งไหนครับ
4,000
ครับผมผมฟรีแล้วเหรอเนี่ย เปลี่ยนห้องไม่เปลี่ยนชุดที่ไหนเนี่ย โอ้สนใจเปล่า
อะไรนะ
เปลี่ยนในห้องเนี้ย
เดี๋ยว
เหี้ยแล้วเนี่ย
เอากูมาฆ่าอ่ะ เอาวางไว้ไหนกัน
เฮีย
ไหนคอนเทนต์มึง
ไหนดิ
คอนเทนต์เลย
เขาบอกให้ สแกนเอาเหรอวะ
น่าจะนะ แบตกูก็ไม่มี
อันนี้ YouTube นี่ LINE นี่คืออะไรนะอันนี้ Google
ก็คืออะไรวะ มึงเห็นกูปะ ไม่เห็นจะมองเห็นอะไรเลยวะ
อ๋อเห็น
ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ
คือต้องสั่งในนี้ ใช่เหรอ ไม่ใช่สิแล้วที่ถืออยู่คืออะไร
อ๋อนี่มันรีวิว นี่คือน้
เราจะสั่งยังไงกัน สั่งยังไงครับเนี่ย
เดี๋ยวขอแนะนำนะ
ใช่ครับ ไอ้ที่เกี่ยวของไม่อยู่อะ
ซื้อมา
ขอโทษนะครับ ครับโอ้ฝั่งนี้ก็ดีอยู่แล้ว
โอเคเดี๋ยวเขาขอแนะนำก่อนนะ อันนี้ก็คือโคมไฟ Lovely Lamp เมื่อโคมไฟถูกจุดขึ้น คุณลูกค้าก็จะกลายเป็นนายท่านแห่งดินแดนแห่งความฝันนะ เดี๋ยวเรามาจุดโคมไฟพร้อมกันนะ เดี๋ยวนับ3 2 1นะ3 2 1ปิ้วปิ้วปิ้วเย้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดินแดนแห่งความฝันนะ
สองหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวเขาขออธิบาย
ขอโทษนะคะรบกวนห้ามถ่าย
อ๋อ นี่คือใบหน้าของ ชายพระผู้เป็นเจ้าเขาบอกห้ามถ่ายติดเมตร
ผมไม่ถ่ายติดคนจริงๆ
อืม
เนี่ยประมาณเนี้ยไม่โดนใครเลย
ำโอเค
จะโดนกูสองคน
มา มึงเอาวันไหนพ้นรีบๆเรียกจะได้เรียกมาทีเดียวได้
อุ้ยมันถ่ายติดพี่เขา
กูได้แล้ว
เน้นๆบ่อย
กูได้แล้ว ได้ข้าว
ได้อะไรอ่ะ
กล่อง
พี่เกียวไหน
นี่ไงทาโก
ไหนคาโกนะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไหน
อันนี้ไก่เหรอ
เอ้ยกูเอาด้วยดีปะเนี่ย
ไข่ ไข่เจียวแกงกะหรี่อ๋อไก่นักเก็ตปะ
เนี่ย กับไอ้แล้วนี่มันต่างกันยังไงวะนี่ธรรมดา ฮอสเตล
อันนี้มีแครอทเยอะกว่า
คาราอาเกะคืออะไรวะคาราโอเกะอะนะ
อ๋อ คาราเกะ คาราเกะไม่ใช่ คาราเกะคือไก่แล้ว
โดนด่า แล้วก็เดินมาโมโห
อ๋อมันคือไก่
โดนต่อยเลย
เออเอาอันนี้
งั้นกูเอาเนี่ยกับโปอะ งานถูกว่ะ
คนละอันนะ
เออ
ไม่เอาอันนี้คนหนึ่งแล้วเอาอันนี้คนหนึ่งวะหรือเอาอันนี้คนหนึ่งวะ
เอานี่ได้ไหมเนี่ยอะไรโมเอกเชคเนี่ย ฮะ
อ๋อไม่เช็คก็คือเราสามารถถ่ายได้
ใช่เหรอ
ใช่
อืม
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เขาจะเดินมาตบหัวแบบเจ๊
อุ้ยเช็คเลย
เอาไงเอาไงกูเอานี่ได้ไหม200มึงอะ
คนละเช็คใช่ปะ
กูจะได้ไม่ได้กูจะเอานี่เหมือนโป
ได้เอาอันนี้ก็ได้อ่ะ
แพงเลย
ก็เหมือนกันอ่ะ
ตอนนี้น้องเมย์ขออนุญาตนะคะตอนนี้แจ้งว่าตอนนี้ได้แต่ของหวานแล้วนะคะเพราะว่าเป็นการ
อ่ะ
last order ของเขา
อ๋ออันนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหม
จบละ ข้าวฉัน
ค่ะต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อก็ของหวานก็จะพวกไอติมอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ ต้องรีบสั่ง
ก็ต้องงานรีบแล้ว
อีก 4 นาทีจะ last order แล้วเหมือนกันค่ะ
อ้าว
มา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 ผม
หวานเจี๊ยบ
เอาวันเนี้ยครับ
ว่าเอาไอ้หน้านี่เอา
สักครู่นะคะ ยกโซ่เลยนะ เป็น
เอ้ยเอาเนี่ย
สามอันเอาอย่างละหนึ่งนะ
อย่างละหนึ่งนะคะแล้วของท่านล่ะคะ
ครับ
อ่าอันนี้ครับ
เอ้า
เป็นชมพูสองส้มหนึ่งฟ้าหนึ่งนะคะ
ครับผม
ชอบสี
ค่ะเดี๋ยวน้องเมย์ขออนุญาตเก็บเงินดูก่อนนะ
ขอบคุณครับ
มาใหม่ทุกท่านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ใช่
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องเมย์ขออนุญาตเก็บเงินกันด้านนั้นด้วยนะคะ
ยิ้มอะไรมึง ยิ้มอะไรมึงอะ
ไปกินบาร์บีคอนแต่แรกก็จบละไอ้เหี้ย
เอาไหนมึงบอกมาสายคอนเทนต์ไง
แล้วใคร แล้วใครชวนเดินมา ใครเปิด
ผมก็เคยบอกไปแล้วเมื่อเช้าบอกว่าถ่ายไม่ได้ไม่ฟัง
ถ่ายได้เนี่ยเห็นไหม
ถ่ายได้แต่เขาบอกห้ามถ่ายติดเลท
กูไม่ได้เช็คเลย
พวกยูทูบอะเขาถ่ายได้ก็เขาคุยกับทางร้านไงโปรโมท
อ๋อ มึงก็คุยดิ
เอาผมไม่ดัง
บอกผมตบเยครับ
บอกว่าไอ้นี่อ่ะ บอกไม่ได้อ่ะดูใต้คอมเมนต์อ่ะบอกไง ช่องผมดูใต้คอมเมนต์
ช่วงผมจะคอมเมนต์
เอาโออิชิโคนาเละต่อไหมครับ
ไม่ใช่ของเรา
ของใครอ่ะ หมดละ
ผมว่าแล้ว
อีกรอบเหรอครับ
ใช่
อ่า
โอเค
โทษ
ตอนนี้นะคะเรามี น้องหมีกับน้องแมวนะคะมันเป็นคุมาเนโกะนะ
ประมาณนี้ก็
โออิชิคุนาเนะ
โอเคเนะ
โคนาเละ
คุมะคุมะ
เนโกะ
คุมะเนโก
คิว
คิว
โอเคพร้อมนะ3 2 1
โออิชิโคนาเละคุมะเนโกะ
โอชินะ คุมะคุมะ คิว ต้องกินยังไงให้ดูแบบมันดู
รสชาติเหมือนกระต่ายไหมพี่
มันเปรี้ยว
อืมเปรี้ยวจัดเป็นโซดาข้างล่าง
จริงเหรอ มีหลอดไหม
มีนี่ไงแท่งๆเนี่ยไม่ใช่หลอดเหรอ เนี่ย
เฮ้ย
สีชมพูเนี่ย
มีขนแมวด้วยพี่
ไหนชิมเหรอ
เฮ้ย เนี่ยวิธีกินที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องอย่างงี้มันตะเกียบเนี่ย
อ๋อ
แล้วตักโอ๊ย
พี่
ตะเกียบหัก
ผมจับโดนแล้ว
บอกเขาแล้วพี่ตะเกียบหักพี่
กระเทียม
ขนมไม่เหรอ
กินไม่มีศิลปะไงเนี่ยอันนี้เป็นหลอดเนี่ย
เออแต่พี่มีหลอดด้วยเหรอ
เออ
งั้นพี่ก็ไม่ต้องใช้นี้
อืม
ตอนนี้ดูดไป
เนี่ยมึงสแกนแล้วมึงก็ไปถ่ายรูปกับเขาอะ กูกับมึงอะ ทุบตี
cherry on top
เนี่ยได้แล้วเนี่ยตะเกียบแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม300 เท่า โอ้
มึงนี้โลก จะคว่ำโต๊ะซะละ
ถึงกับหล่อนเลยทีเดียว
ความโต๊ะเลย
ไหนเช็คอ่ะ
มันต้องเดินไปหยิบเองวะ
<laughs>
อุ้ย
โต๊ะ
อ่าพี่ครับ
เฮ้ยโอ้โหคุณผู้ชายหัดหยิบเองเหรอวะ
มันหกอะครับ
คุณผู้ชายมันก็หัดเก็บเองเหรอวะ
ไม่ อะไรวะกูกดนี่ลงไปมันก็หกเลยอะ
เนี่ยเสื้อมึงก็ถอดออกอะแล้วก็ไม่ถือเหม็น
ขอบคุณครับ ขอเสื้อถูได้ไหม แบบเซียน
ต้องถอดเสื้อถูก
หมายถึงกูเนี่ยสอดขอเสื้อถูได้ไหม
เปรี้ยวจัดเลยอะ
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแล้ว
เฮ้ยทำไมมันดึบดึบดึบ
มันกดลงไปแล้วมันจะหกเว้ย หรือเขาซ้อมเต้นกันอยู่
เราต้องกินน้ำก่อน
จาง ทฤษฎีแล้ว อ๋อมันน้ำ
ว้าว
โอ้โหข้างล่างนี่
เบอร์รี่ไม่ค่อยอร่อยเลยว่ะ
เย็น ข้างล่างไม่มีความเย็นเลยอะ
เป็นน้ำอะไร
อ๋อมีอยู่ ลิ้นจี่เหรอ
อ่า ขอใส่ชุด maid ได้ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวช่วยทำการเช็คอินให้ร้านน้องเมดหน่อยนะคะ
อ๋ออย่างนี้เหรอฮะ
อันนี้เป็นรีวิวค่ะถ้ารีวิวแล้วสามารถถ่ายรูปกับน้อง
อ๋อ
อ๋อเช็คอินหมายถึง
เมดได้ฟรีค่ะ
ถ้าเกิดใส่แล้วถ่ายได้ไหม
โพสต์
ได้ค่ะ
เขาหมายถึงโพสต์นี่แหละลงเช็คอิน
อ๋อ โพสต์หมายถึงโพสต์เหรอฮะ
ใช่ไหมเช็คอิน
เป็นเช็คอินแล้วก็ใช่ค่ะเป็นเช็คอินขึ้นสถาน
โพสต์เฟซอย่างเงี้ย อ๋อ โทรศัพท์ผมแบตหมดแต่โพสต์คนเดียวได้ไหม
ได้ค่ะ
ไหนมึงโพสต์มึงโพสต์มึงโพสต์
ไป
ได้ครับ
ถ้าก็ใส่
เชื่อน้องเมด
เอาตั้งแต่ถ่าย
เนี่ยคืออย่างนี้ใช่ไหมพี่แค่นี้ใช่ไหม
แม่น้องเมดดูไซส์ให้
งั้นผมไม่ใส่ได้ไหม สองคนนี้ไม่ใส่อะ
ผมจะเป็นผู้ชม
เขิน กว่าจะเข้าได้เป็นชั่วโมงเมื่อกี้
เฮ้ย เจอเลย
หึ
แต่มันเจอร้านอื่น
เป็นสาขาเหรอ
เจอสาขาอื่น
เขาใส่กันยังไง ผมต้องเอาแขนเข้าไปนะ เข้ามาแล้ว นี่เป็นไงเป็นไง
ว้าว
เป็นไงอย่างเฟี้ยว
นี่มันต้องสีเดียวกันด้วยวะ
เอามาดูหนังหน้าตัวเองดิ
เออเดี๋ยวนะ
เสร็จแล้วเหรอครับเนี่ย นี่
เนี่ยดีอะนะ ไปกินร้านอื่นมีผ้ากันเปื้อนให้นะโอ้โห
เซเบอร์
อันนี้คือผ้ากันเปื้อนเหรอ
ดูไอ้นั่นเดี๋ยว
บอกแล้วว่าใส่ได้โอ้โห โอ้ย
อุ้ย ได้
แล้วที่กูใส่
เอ้ย เอ้ย
ได้
เนี่ย ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
อุ้ย พี่พงเหมือนไอตัวนี้เลยอะไอตัวที่เป็นผู้หญิงในฮันเตอร์อะ
มีฮันเตอร์ด้วย
ที่เป็นอาจารย์ของกรกับคิรัว
อ๋อ ชื่ออะไรวะ
บิสเกต
เออ
มิสมิสมิสคิด
อีกเกนตอนปล่อยพลัง100%
ใส่แล้ว
ไม่เป็นไรครับ
หมายว่าว้าว มีอันนี้ด้วยเหรอ
ไมเกรนกูขึ้นหัว นี่ขอบคุณครับเอายังไม่เสร็จเหรอครับ เย้ ชีวิตแม่มัน
ไม่พอ
ใส่ยังไงอ่ะอ๋อ นี่เหรอครับ โอเคครับ
ใส่ตรงนี้
หืม
ว่าใส่ตรงนี้
เราใส่ตรงนี้เหมือนกัน นี่ทำงานวันแรก ครับ คุณหนักเลย ทำอะไรอ่ะไอ้พล
เออ ใส่ขนาดนี้เราไปเรียกลูกค้าได้ปะ Oh my god
เวลาจะเรียกน้องเมดให้พูดคำว่าเนียนเนียนนะคะ ไหนทุกคนลองเนียนเนียน ไม่ทำละ
เออได้อะ
นี่ ใส่เมดกินข้าวแล้วกู
แล้วไปกินข้าว
ไหนไหนเช็คเช็ค เช็คเบ้าตัวเองดิ
ไม่รัดเอวกูเนี่ย
ต้องแต่งปากด้วยจะเหมือนเว้ย <laughs> อ้วนหนักแล้ว นี่ ทำงาน มาโป สนใจสั่งอะไรไหมเอาหลุด ทำไง ไอ้เหี้ยกูจะถอดทันภายในเวลาเนี่ย
มีอีกชุดไหมอ่ะ
<laughs> มึงจะใส่อีกเหรอ
กูเริ่มไม่กล้าคุยกับพวกมึงเลยอะคนแปลกหน้าไม่รู้แม่งแบบ
ไม่รู้จักใช่ไหม ใครเนี่ย
หอแต๋วแตก
มากพี่อ่ะ
คือ
มึงดูพวกกู
นี่แหละ เนี่ยเทรนที่สร้างร่างที่เป็น เนี่ยเหมือนเด้โห อ้าวหาย ต้นแบบหาย เราบังเขา อะไรนะ เราบังเขา เออบังเขา
อะไร สุดยอด เรื่องอะไรเนี่ย เหมือนเด๊ะ คอนเทนต์จริง
โหยาวจังเลย เริ่มหมดแรงแล้ว
เปิดแล้วไม่เปิดเพลงเลยอ่ะ